เว้ย
เจ้ามูเจ้าแรงเห็นหยัง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันคนละหมากันปะฮะ
ฮะ คนจ้า
คนจากไหนมาหนาคือหมาแท้
อุ้ยผู้งามเกิดออกมาหาว่าเขานานามา
คนจะได้เอาเขียวไปทั้งนอก
โอ
ลูกสาว้พ่อนี่ละละ
ลูกสาว
จ้า
ไปเอากันอยู่ข้างคอกมาบ่เฮิงไหน
ปลาเข่า
โอ้ โอ้ยอย่าเกี่ยมถอนตะยานโพด
ฉีดยาแล้ว
ฉีดแล้ว
ฉีดแล้ว
โอ
ว่าต้อดปวดดอก
นี่บอที่เขาสาเขาลือนะ
ว่าจะได้พระองค์
งามที่สุดในโลก
ว่าอีนางหนามานี่บ่ว้า
เอาแม่น
อ้าว
โอ้ย
จังสั้นโอ้ยคนจะหนาขึ้นมาครับ
แม่
คือว่าจังสั้น
ไอ้
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้คำกะนามา
เออ
สองคำกะนามา
เออ
เห็นว่ามันหนามาจังสี่เด้อหมีมันใหญ่อยู่ในจีบังมาจ้า
โอ้ย
ในจีบังจ้า
โอ้ย
คาสิโน
มันน่าเกลียดน่ากลัวเสียเหลือเกิน เอาละนั่งหนามาเอ้ย
ฮะ
ส่งมาเขาขึ้นมาเดี๋ยวนี้มา
เฮ้ยเมานี่มันเป็นของแก้วแก้วเก็บได้มันก็ต้องเป็นของแก้วตัว
ของเจ้าก็สร้างแล้วมันเว้าเฮานี่วะ
เจ้าเป็นผู้ใดจะมาโตเมาเจ้า
โอ้ย ฟังให้ดีนั่งหนามาเอ้ย เฮาเองนี่ล่ะ คือพระรถปิ่นทอง
เฮ้ยพารถเป็นทอง
นั่งนั่งหลานนั่ง
คือรอเถอะว่าไปขี่เสนาให้แก้วจังหวะแน่
โอ้ย
เป็นเกี่ยวแล้ว
พารถเป็นทองอันผู้มักชักว้าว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 เจ้าเจ้าอีล่ะมาไม่มาไม่มักแลนว้าวมักแลนว้าว
เออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
พ่อเอารถผู้มักแลนว้าวนะบ่พี่คะ
เออ
ถวายบังคมพี่คะเจริญพี่
โอ้ยก็ไปละ เอาละนั่งหนามาเอ้ย
จ๋า
ในเมื่อเจ้าหูแล้วว่าเขาเป็นไผกัน
แม่น
ส่งวาวมาเดี๋ยวนี้มา
บ่ได้
มันสิขาดเดี๋ยวนี้
พ่อองค์ต้องสัญญาให้คำมั่นสัญญาแล้วปากกับแก้วก่อนได้บ่ล่ะ
ได้ภาษาละปากซื่อๆมันสิอย่างเอียง เจ้าต้องการหยังบอกมาเลยเฮาเป็นกษัตริย์ตั้นแล้วบ่เคยขึ้นคำแน่นอน
แก้ว โอ้แก้วยังไงพ่อเอารถให้แก้วนี่ไปเป็นพ่อแม่จีน้ำเลี้ยงในวังน้ำบอกแค่ว่าพี่คะ
โอ้ย โอ้สามเฮาซะเหลือเกิน
เออหลายหาวอยู่ไม่อยากนอน
เดี๋ยวมาสั่งสอนลูกแน่นี่ก็ได้ฮะ
นั่งอยู่มันบ่จือ
นี่
จ๋า
พี่นั่งหนามา
อะไรนะอะไรนะ
เออไม่ติดศูนย์หรอวะฮะ
เออชูนยังคือยิ้มเนาะโอ้เป็นมักเขาบอก
หุบปาก กูยิ้มยังวะตี
ยิ้มยังล่ะ
ยิ้มเยอะๆมานี่แล้ว
เมียนบอยปากกับใจว่าตรงกันละล่ะเห็นผู้งามบ่ได้แล้วนี่นะ
โอ้ยบอกแบบนี้นะ
จ๊ะ
มึงไม่อยากข้อขาดไว้แก้วฮะ
ไว้
ฮะ
กระลองมองที่ละพระองค์ระวังคอยแก้วขาด
เนี่ย
ก็ว่าพระองค์ขาดเนี่ยอันนั้นไม่ใช่การก้อนกันว่าเป็นศูนย์หรือ
เดี๋ยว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 โอ้ย
พระองค์พระองค์พระองค์มานี่
ฮะ
กูจะขาด
มันมักย้อง
มักย่องบ่
เออบอกบ่มวนย่องเอาย่องเอาได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่ามาย่องเถอะบ่เคยย่องจักเทีย
เอออดเอา
นี่อีนามา
โอ้ย
โอ้ฮะ
น้องสาวคนงาม
เออดีๆแน่
สาวคนงาม
เออ
คนขิ้งลูกเจ้าของ
โอ้ยพระองค์อะไรเนาะ
สาวคนงามโอ้ยจะว่างามเป็น
จ้า
คนกิ้งลุกอ่ะ
จังซี่ เบิดสตึกกับบ่มีผู้คนผู้หายตอนแล้ว
เออ
คนงามเอ้ย
จ้า
อย่าจ่าแห้งน้ำตายานพูด เขาตกลงตามคำกันได้เอา
ก็ยังว่าฉีดยาแล้ว รับปากแล้ว
รับปากฟังไว้ดี
จ้า
วันที่สามสิบ
สามสิบ
กุมภา
สามสิบกุมภาเด้อแม่เด้อจำซอยเด้อ
มันบ่มีดอกตัวมันเสือ
วันปีใหม่เลยนะ
สามสิบกุมภาบอก
สามสิบกุมภา
จ้า
เฮานี่เสเสนามานี่จัดขบวนขันหมากมารับเจ้าเฮเข้าไปในเพียงระว่างอย่างสมเกียรติตกลงตามนี้บ่
พ่อจ๋าแม่จ๋าแก้วจะได้ผัวแล้วเด้
เออเออ
แก้วจะได้ผัวแล้ว
เออ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
เออ
เป็นพยานให้แก้วเด้อ
เออ
อามา
ว่า
ปวดหัวซะเหลือเกิน
ได้ยินบ่แล้วแม่นบอก
ทุกคำ
สามสิบกุมภาอย่าลืมเด้อ
รอที่นั่นแหละ
มาหาเด้อ
รออยู่ตรงนั้นแหละ
บ่มาหาเหมือนน้ำหมดเบี้ยหอนว่างแขนนักแรงอยู่เนี่ยมกรากุมภามีนาเมษา มกรากุมภามีนาเมษา
เศร้าเนี่ย
อีตุ้ม
เอาละส่งมามาเนี่ยแหละมันสิขาดก่อน
มาเถอะ
บ่ได้ พ่อหงหอมแก้มแก้วจักบาทหนึ่งก่อน
เออ
เอาหอม
ฮะ
กล้าว่าแท้
หอมพอได้วาวขึ้นก่อน
หอมเลยหอมเลย
คือว่าหอม
อือหอมก่อนพอได้วาวขึ้นก่อนน่ะ
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
หอมรวดไอ้
แม่จ๋า ให้หอมบ่
ให้หอมโยพี่น้อง
นั่น
เดี๋ยวให้ถามก่อน
ให้หอมอยู่
พี่น้องให้หอมอยู่บ่ เอาว่าตอบเป็นเสียงเดียวกันแต่บัดนี้
นั่น อุ้ยขางอีแก้วหลายเด้อ
ไม่อยากคนเป็นบ่บ่
ขางอีแก้วขางอีแก้วส่งเสียงได้เด้อ
โอ้
เจ้าแพ้แล้ว
หินมึงกับข้างน้อยแก้วเนาะ
เมื่อวานนะเนาะ
มันสิได้หอมดีๆนะ
ให้หอมไปลีนะ
ข้าเจ้ามาเบิ่งของแปลก
โอ้ย
บ่เคยมีของแปลกให้เบิ่งจักเทีย
สาธุเด้ออย่ากูบาปเด้อบัดนี้บาปได้บ้านี่
สาธุเด้ออย่าให้บาปนะ
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้
เอาหอมแม่
อยู่ในวัดอยู่
โอ้ย
โอ้ย
หันมาดีๆนะท้อง
โอ้ยหัวเลยสิ
โอ้ย
เกลียดแห้งแท้เลย
ผมยังว่ากูอีแต่บัดนี้
โอ้ยผม
บ่ได้
สัก
ล้ม
ซักจักเทีย
ถ้าถ้าเปิดพวกมาสักแค่เถื่ออยู่บ่
บ่ ซักเฮ็ดหยังมันสิบ่ขัง
โอ้ย
ว่าเป็นทั้งนก
โอ้ยแต่ที่แปดผลพอแห้งเหรอ
เออ เอามาเถอะ โอ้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 
โอ้ยเนาะเอามาเถอะ
อันนี้
โอ้ย
โอ้ยสดใส
ระวังระวังโดนฟันนะ
เฮ้ยเนาะ หอมประพง
หอมหอม
หอมแบบไหน
หอมก็ขี่นี่ละโอ้ย
ว่าคือจะได้หนำหอมเกี้ยตด
โอ้ย
เป็นตะกุย
มาเนาะ
หอมคือขี่บ่พี่คะ
ครับเด่น
เออฮะหอมหลาย
โอเค
ละซ้ำตัวคนหน้ามาสิยากหาดอกมันยัง มันผสมเวียงวางจังคือนอพี่บา
เป็นหยองเขาว่า
ให้เบิ่งดินกับฟ้าหงกับกาดอกคนเผา ฝันเอาเด้อละฝันเอาเด้อหมู่เจ้าเพียงคำเว้า บ่ใส่ใจหวานในในโอ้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 ย เป็นยังไงเด็กแก้ว
ฮะ
ละนา
ยาดม
มันกับเหม็นโพด
หอมกลิ่นเมนทอล
สามสิบกุมภา
อย่าลืมนะพี่คะ
จำไว้ โอ้ยโคตรเหนียวติดตาสั่งเด้อ
มันละฉลาดเนาะลูกสาวเฮาเนาะ
จังหวัด
จากนั้นแก้วหน้ามาบังห่มเฮียงเสน่หาปาตนาพระโอรสปะปิ่นทองมาเคียงสอน อ่อนซ่อนดีบ่ดูล สังขารโตแปลกประหลาดโตแม่นค้นหัวแม่นมา สังหารกล้าเอื้อมไฟดาว
ละยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผู้ใดเป็นอย่างบ่ดิ เป็นอย่างอีกแก้ว
เก่ง
โอ้ยกูร้องเพลง
เอาบอกให้เจ้ากินมาแม่นเลย
ร้องเพลง
โอเค
โอ้ยเนาะ
โอ้ฟังผิด
ละยิงไปมาดวงจิตเพลง เส้งตัวเองเป็นตาหนาย
เส้นเจ้าของก็เป็นเนาะ
ปากว่าเบื่อเขาหลายบ่อยากเห็นบ่อยากพอ แต่ใจ นอห่วงบ่หาย แผนการเขาโหดร้ายว่าเขาหลอกว่าเขาลวงแพ้ใจห่วงเห็นเขา คิดบ่เศร้า ได้นอนกลม
พัด
เอียง
อียังติดมือ
ห่วยใส่ละบ่เห็น
พัด
โอ้ย ดวงใจเอ๋ยใจไม่ได้เลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้นภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็ผ่านลืมแค้นแสนระอาตั้งใจดีพี่นี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะสักวันลืมเขา เลือดเข้าตาเมื่อกายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียวอ้าวมีดอกเดียวหัวใจก็พ้นนับแล้วสุกลมเขาคือดอกยิงคนวิ่งกระน้ำป่าป่าป่าไปอย่างโมมากัดมวยมาบักเจ็บแต่เข้ากำกำมาส่งมาต่อจอยเข้าอย่างหน่อยทวีคุณหักเติมหยอดมาเริ่มบ่ได้พี่มางออย่างงอนวอนให้แฟนเมตตา เธอจะรักมากพี่จึงหึงหวงห่วงเธอ ทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอเกินดียิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยนะแก้วหน้ามายิ้มหน่อยนะ อย่ารีบหลับตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตหากเธอนี้มันร่างไม่มีชีวันเอ้า ระบังละมาอ่อยมาอ่อนมาวอนขอตั้งใจไม่ปรากฏแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าแหงเบาปีบ่สนย้ำฝ่ามนละตะเป็นแดงแดงกินนอนแห้งละหัวพุ่นหัวพี่คิดหอนแห้งละหัวพี่หัวพุ่นหัวพุ่นหัวพี่หัวพุ่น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 หัวพี่หัวพี่หัวพี่โอ้ย ปากว่ามีแต่คนเจ้าให้ได้
เฮ้ยเกี่ยวบ่ขึ้น
แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้องเอ๋ย
โอ้ยห่อนเด้ เปียกมาแล้วอีแม่
เอาเอายาดมไปหน่อย
ลมพัดเย็นไม่เว้นทุกวันคำครวญหน้าหนาวจวนไกลห่างช่างน้อยใจ หมดหน้าหนาวหน้าร้อนรอต่อไป อยากเห็นชายในฝันหันหน้าคืนลุกนั่งยืนค่ำคืนบอกว่าแฟนคนไกลแดนคิดถึงเราบ้างไหมนอเป็นคนคอยน้อยใจนะพอพี่ก็รอถึงปีพี่ยังไม่มา ตาเอ่ยบ่เห็นเขาเลยวันมืดจอบส่องเห็นแต่ฟังเราเองชาวบ้านคนมาคนฟังทารออยู่เป็นปีเต็มที่ไฟไล่สิจอยตายหมดแล้วมักไปแถวศาลากลางบ้านที่นอนความหลังเจ้าตั้งใจอยู่เห็นกันคำเศร้าเคยเบานั่งคุยร้องลุยยำน้ำเปื้อนฝนทำนาหน้าฝนพร้อมสู้ทนเคียงไกลจำได้ไหมน้องคำนั้นเป็นคำพูดไกลเมื่อห่างเหินไกลทำไมปล่อยใจลืมเลือน คอยนั่งคอยจะน้อยใจผ่านบ้านเปลี่ยนไปคอยบ่าวเขาไม่มาเยือนข้าวปลาไม่กินร้องไห้มันยิ่งคอยเตือนน้ำตาเป็นเพื่อนไม่เหมือนฝนโปรยโรยริน เอาวินไม้เป็นแฟนสอนเอาวินนี่ไม้เป็นแฟนสอนต้องนอนเคียงไออบอุ่นคอยไปไปใจนั่งยังวนเงาอายคักก็ยังเสียงของสาวนกเขาขันละคอนเสียงของสาวนกเขาขันละคอนแสนเอาวันกินทอดสมือสะลึมสะลือสิตายแล้ว สิตายแล้ว
คนละเพลงก่อน คนละเพลงคนละเพลงคนละเพลง อ๋อ ขอเสียงคนสวยหน่อยเร็ว อ่ะ เออสวย สาวมาสวย ขอบคุณแม่น้องแมงปอนะครับ อ่อยได้นางแหลมเดือนไม่ใช่เกิดใจยอมมาไปเห็นตะคามไปทำไปอ่อยได้ไปอ่างทองสองโลดต้องกันเพื่อนดังนั้นก็เดือนเด่นสดใสนวลพอไล่ในตาสายมาเยี่ยคุณตั้งคนละดังตาเรื่องลาวไม่หนอรักเจ้าสันชั่วชีวาจะรักแสนหัวน้องยอด